สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ถึงหน้างานแล้วจ้า แม่ปอก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีแม่ปอ เหนื่อยไหมครับ ขับรถ แม่ปอครับ ขับตามตูดกันมากับแม่ปอครับ เมื่อกี้ครับ สวัสดีค่ะ
มันหนามหนังมาหาทายก่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว มันมาด้วยความเร็วสูงปาดมาแล้ว มันมาแล้ว มันไปเปลี่ยนยางมันให้เปลี่ยนอยู่ โอ้ มาหอดพร้อมเฮาเลยว่ะ
เด้ถ้ากูหลงทางวะสัตว์เพิ่งมาหอดได้นี่ขี้ไล่คัก
ผู้ใดล่ะพาเจ้าหลงผู้ใดพาเจ้าหลงบอกดีๆ
นึกว่าเติมน้ำหลงทางท่านจะเป็น จี พี เอส เราจะเป็นบ่แม่นพูดเข้าไปในเมืองศรีสะเกษพุ่นน่ะเขาไปตายยังบุ
<laughs>
เพิ่งมาฮอดนี่
เจ้าบ่ให้คอยใส่ไอโฟนเนาะ
บ่บ่บ่เกี่ยวของเจ้านี่สิผิดพลาดตลอดเพราะว่าโทรศัพท์เจ้ามันบ่อัปเดต
เจ้าต้องเอาไอโฟนเจ้ามาให้
เอาอีหลี แล้วเอาสังเกตเบิ่งเฮามาเฮาขับเองสองมือเป๊ะเป๊ะของเรานี่หมาบ่แดก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเบิ่งพี่กันมาเบิ่งพี่กันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แล้วแต่
โอ้โอ้โอ้เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังลูกชายฮะเฮ็ดหยังพัดเข่าอ่ะฮะหุงเข่าอ่ะนี่โอ้หุงเข่าแล้วหุงเข่าแล้วหุงเข่าแล้วกินข้าวกันป่ะพ่อโอ้มือแรงครับ สถานที่สุดยอดเลยติดแต่ต้นไม้เท่านั้นแหละด้านนี้น่าจะเป็นเวทีหันไปพุ่นแล้วครับ แต่ว่าต้นไม้โอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆมีแต่ต้นใหญ่ๆไปเบิ่งห้องน้ำกันครับพี่น้องครับ จะพาประเทศไปท้าเลยวะมึงดูเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้ให้หมอลำครับ ดูห้องน้ำก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีวิวห้องน้ำหน่อยรีวิวห้องน้ำหน่อยโอ้สุดยอดเลยลูกชายสิอาบน้ำนะครับนี่ครับโอ้สุดยอดเลยแต่หอของ โอ้ ทั้งพีมีอย่างอีก โอ้ห้องน้ำเอาดอครับพี่น้องครับ มีฮอตเอาดอให้โอ้สุดยอดเลย สุดเท่านั้นแหละครับ เจ้าภาพครับโอ้ แบบนี้นะถึงใจหมอลำหลาย คูเปอร์ มาเร็วมาเร็ว มามา มา มานี่ คูเปอร์มา
ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้วชุดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ชุดนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ชุดตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทรงผมก็โอ้ยิ่งกว่าไม้กวาดนะครับผม
ชุดตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือกันละ
<laughs>
ทรงผมก็ยิ่งกว่าไม้กวาดนะครับ
แบบ
ยายานี่ อันนี้ชุดตั้งแต่เมื่อเช้า
โอ้ยเมื่อวานนี่ก็ว่าโหลด
ชุดตั้งแต่เมื่อวานนี้
เฮ้ยเฮ้ย ขี่ออกมาละเฮ้ยเฮ้ย
รักวันนี้เปิดเว้ย ป้าสวรรค์ต้นไม้ไงพี่น้อง
ปาดหลุดเวทีมาแล้ว โอ้หันฝับเลยว่ะ ตัวตัวยังกับเสือ
เนี่ยมึงอยู่มึงเศร้าบ่พี่น้อง
ต้นไม้ใหญ่อีหลีวะ เขาต้องเอารถจอดไปฟังพุ่น มันห่มตลอด ใช่ จอดรถไปฟังพุ่น
สิไปซักผ้าอยู่ ว่าสิไปซักผ้าจะเอาเปลงปลูกนอนโลด
คอยก็สิไปซักผ้าไหม
มีซักอยู่ติ
มี
เขาอยากไปไปหยังก็อยากไปนำเขา
เนี่ย เขามีผ้าซักอยู่ไหม
มาสองหมื่นที่ผาซักเหรอ
ผ้าเก่าอยู่ในนั้น
ใครอยู่มือบ่ไก่ ห่างกันจักโล ฮอด โอ้ต้นไม้เป็นต้นใหญ่ๆ
ปลาเหี่ยวว่าวะปลาซ่า
ฮะ
เบิ่งคือปลาซ่านี่ไหม เพราะว่าไม้แบบนี้นะไม้ ปลาซ่าได้นี่
กินข้าวแล้วบ่นี่ บ่ทันได้กินข้าวลงของทาง
ลงไปใส่
อ้าวสั่งไว้เองเนาะว่าห้ามปลุกห้ามเรียก
บ่ มันอาจลงทางนี่ล่ะ พุ่นไปอันอยู่ศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษถูกไหมใกล้ๆกับงานเขาจัดงานนี้ค่ะ
งานสี่เผ่าไทย
เหยียบไปคือหลานเนาะไปเทียงล่ำคือหลานมัน
กลับไปหอนงานอยู่ได้ล่ะ แต่เป็นคนละงานคือกัน
มันทะแม่งทะแม่งอยู่อิหยังคือสิเล่นในเมืองเด้เพราะว่าพ่อเอกว่าห่างจากศรีสะเกษประมาณสิบกว่าโลแล้วว่าออกไปทางวังหินงานมื้อนี้น่ะ เข้าไปในเมืองติดโรงพยาบาลศรีสะเกษแหมแม่มึงว่ากลัว
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกพ่อกับลูกเพิ่นจับ จี พี เอส นำกัน
เฮาบ่ได้จับได้ลูกจับให้
แสดงว่าลูกแต่บ่นอนพ่อบ่นอน
ฮะนอนดมผมกันมาเมื่อคืนอยู่
<laughs> อย่าอย่าลูกอาบน้ำแล้วพุ่น
นอนดมผมกันอยู่
สัมพ่อพี่น้อง
อ่ะ
คันบ่คือกันบ่ได้เป็นพ่อกับลูกกันนะหมายถึงข่อยกับเจ้านี่
อาบน้ำ
เจ้ายังใครได้พอหอนงานเลยเจ้า
เอาสิ
สงสัย
เจ้ามาเบิ่งมาดมผมลูกสาวเจ้ามึงดู
คุยว่าแม่นแห้งตาย
มาหาว่า
แห้งตายก็บ่คุยปานนี้
อืมเจ๊การใส่ก็พูดให้น้องเกินไปเนาะ
มันเรื่องจริงเนาะ
เออ
พูดกันจริงเหรอ
แห้ง นึกว่าแห้งตายแล้วส่งผมผมน่ะคุยว่าซั่น
ว่าอย่างนี้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันเดี๋ยวคือเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วอะเป็นแผ่นแล้วไหมเป็นแผ่น
เอาเอาสเปรย์บักคักเลยเมื่อคืนนี่เพราะว่าสีสเปรย์จังไหนผมมันกับบ่บ่บ่เรียบแหม่
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้ยหนูก็ยังแม่งบ่นี่ให้ตัวจะยังตั้งสติเด้
ครับ ขีดเดียว
จะยังตั้งสติ
คู่ก็มีขีดเดียวปัจจุบัน สามจี มาเลย
ต้องปรับใหม่
วันนี้เจ๊การชัยยังมีสติที่จะไม่ลงถ่ายคลิปนะหนูน่ะยังไม่มีสติเลยหนูถึงงานหนูลงเลยลงไปถ่ายคลิปอันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปนะคะเพราะว่ามันไม่มีคืน
เอาครับคลิปนี้ฟังไว้สำหรับครับฝากกดติดตามกด Subscribe ติดตามชมคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเด้อสวัสดีครับ
วันนี้จบเกมกันเลยทีเดียวค่ะ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์งวดที่แล้วเพิ่นว่าเซนสุเพชรงวดนี้เพิ่นสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้า
ท
สิบบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อย ยี่สิบ เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
เพชรบ้านแพง แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ